สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันในยามค่ำคืนเด้อพี่น้องมื้อนี้พากันมาการเฮ็ด การเฮ็ดยามกลางคืนมื้อนี้มากับแม่ตะคอมมื้อนี้แม่ตะคอมเพิ่นสิเป็นผู้เก็บมื้อนี้เพราะว่าพ่อคอมเก็บมาหลายมื้อแล้วนี่แม่ตะคอมเพิ่นสิโชว์ฝีมือเองการเก็บเห็ดนี่พ่อตะคอมนี่คันดอกบานๆนี่พ่อคอมสิบ่เก็บเอาดอกตีนมันเขาสิหักเอาโลดเพราะว่า
เก็บไปมันก็เปื่อย
ตีนดอกบานมันบ่บ่บ่คือตีนดอกจูมนะพี่น้อง
พี่พี่พี่ทั้งพี่ ฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นบ่ทั้งพี่นี่ดอกใหญ่ๆเห็นบ่
เห็น
มาเด้อพี่น้องเด้อเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้บ่เว้าดังพี่น้อง
ว่านี่แม่คอมเว้าดังโพดมีคนมามีคนมามี
มีคนมาเจาะ
มีคนมาจอบได้ยินเสียง <laughs> ต่อไปก็พอตะคอมนี่เสียงสิบ่ดังดอกพี่น้องคันเก็บเห็ดนี่เสียงเบาๆพี่น้อง
ข้างเอาติว
มาสุดก่อนก็มาเมื่อก่อนก็มากลางคืนคือกันพี่น้องเอ้ยแต่เราบ่ได้ถ่ายเนาะเราย้านเราบ่เห็นมามื้อนี้อื้อคือหยาบแต่ดอก
หยาบหยาบได้ไหม
หลังจากคืนนี้ก็ฝนตกอยู่เบิดคืนอันนี้คันคันฝนบ่ตกใส่คือสิบ่ดอกปลายยาวขนาดนี้นี่ฝนตกใส่เพิ่นก็เร่งขึ้นนั่นๆๆๆมันบ่เบิดเด้อนี่อ่านั่นแหละ
พี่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  อ๋ออยู่เนาะเห็นแจ้งอยู่บ่เกาะ
เห็นอยู่
อืม
เสร็จแล้วเดี๋ยวบ่รออยู่
นี่
อ่า
โอ้ยมันคือจับยากแต่ว่าพี่พี่น้องยับมาทางนี้
เอากระตานี่นี่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยป้าตรงมาหอดพี่
มาก็มากาดกลางคืนนี่ยังถ่ายกล้องเห็นคักพี่น้องเอ้ยตีนเพิ่นสิขาวแจ่งขึ้นมาเลยเสือเฮ็ดนี่ออกแถวเขตบ้านน้องซิโน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็นสาวบัวไลเพิ่นคอมเมนต์เข้ามา
ว่าเฮ็ดออกทางใดวะ
ออกทางใดก็บ่ได้ตอบดอก <laughs> เลยสิออกในคลิปแล้วก็เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิรู้ว่าออกแถวใดแถวเขตเรานี่แหละ
ป้าตัวไป
เบิดแล้วบ่เบิดแล้วพี่น้องมาทางพี่บาดนี่โอ้ยอยากมืดจักหน่อยพี่น้องหม้องใดนี่ลืม
ลืมหยัง
ลืมว่าคันอ่าไกลแล้วสิแสงมันสิบ่แจ้งปานใดเพราะเราใช้แสงกล้องเนาะกล้องโทรศัพท์ยัง โอ้ย
เอาดิ หืม
โอ้ยหาไม้แตกกระแทะ
ปกติดอกบ้านเนี่ยนี่เขาจะสิดึงเอาโลดพี่น้อง
ครับดอกบานกว่านี้ยังดึงดอกตัวนี้ยังอันงามอยู่ คันเห็ดเห็ดปวกใหญ่พลคนก็ขุดเอาตีนมันแต่ว่าแค่เห็ดบ้านน่ะบ่ขุดเอาก็อย่าตีนมันพี่น้องเอ้ยปาไว้เลยแต่ดอกจูมมัน
อ่าดอก
ดอกจูมหัวตีนมันสิแข็งพี่น้องดอกบานละตีนมันนะมันเปื่อย
พี่ทั้ง เห็นบ่
เห็น
อ้า ข่อยคือบ่เห็นคือตอนนี้
เห็นชัดแจ๋วเลยทางนี้
อ้าเท่า ค่าอิหยังเนาะ ค่าหักไม้
ก็ หักไม้หักติ๋วแล้วนี่ เกิดแถวป่าติ๋ว เห็ดก็บ่แม่นเห็ดปวกจิกปวกหยังดอกพี่น้องเห็ดปวกใหญ่นี่แหละพี่น้องเอ้ยปวกใหญ่ออกท้ายๆท้ายๆปีเนาะเพราะตอนหัวปีเพิ่นบ่ได้ออกปีนี้มันแล้งเนาะปีนี้ เป็นดอกเห็ดปวกจิกมันก็บ่แม่นพี่น้องมันดอกบักใหญ่ ตอนนี้เราก็เลาะมาพออีกแล้วพี่น้องพูนพูนพูนพี่น้องพูน โอ้ย
เปิดให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้
อือหือ
โหพี่น้องโอ้ทั่วที่ โอ้โหให้กระคักพูนดอกบักใหญ่บักใหญ่ เก็บเก็บเก็บ
คนสิมาเพาะ แม่น้องคอมลาเปาดังพี่น้อง
มีคมลาบ่ดังพี่น้องบอกว่ามีคนมาหาเพิ่น
ใครแต่เก็บแล้วก่อน
เพิ่นยาม <laughs> กี่เฮ็ดย่อดังพี่น้อง นี่ก็พอแต่ดอกงามๆพี่น้องคือดอกมันนี้สิบ่ได้หยังแล้วหลอดดอนเราก็บ่เห็น
เอาเบิดเลย
เอาเบิดแล้ว เอา ว่าเก็บยามเข้าเนาะ
พี่พี่
โอ้ยมือซูนกล้องเนาะ มือก็
อืม
นับ ตีนยาว
ตีนยาว
อันนี้ก็เพิ่นบ่ถือพ้นสิดอกน้อยเพราะว่าคืนนี้ฝนตกมาเพิ่นเลยเผาใหญ่ ปลายแหลมขึ้น เก็บเห็ดมาจากมือเลย
สองสามมื้อละ
สองสามมื้อพี่น้องเห็ดออก ของบ้านเฮานี่แหละ
ฟ้าประทานขนาดพี่น้องเว้ย
แต่ อ่าแต่บ้านอื่นคือยังบ่ทันออกจังไดแล้วเขาเจ้าบ่ได้หาครับคือบ่ทันเห็นนะไผก็ได้แต่เห็ดสมาปีนะ ทางเฮามีแต่เห็ดปวกอย่างเดียว
เงี้ยนๆขึ้นทางไหนดูกระจายกระจายอุ้ย
นี่แม่เห็ดปวกเพิ่นเผาใหญ่พี่น้องไอ้ปลายแหลมๆนี่ฝนตกห้ำแล้วเพิ่นซัด ซัดขึ้นไปแนวนี้ ว่าวานนี่ก็ไปเก็บเห็ดกับคนไหลพี่น้อง <laughs> แล่นโปกฝนอุ้มลูกเต้าอุ้มลูกอุ้มเต้าแล่นวาน เก็บเห็ดก็บ่แล้ว พอเห็ดตอนครึ้มฝนเนาะคือว่าสิบ่มาไวปานนั้น
มาก็บ่แห้งปานใดดอก
มาก็บ่แห้งลมลมแห้ง
พอดีแข็งซุ่ม
ลมแห้งวาน
ดึงเอาเลยตัวนี้
พังเบิ่งอีก สี่ห้ามื้อพี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นบ่ตกก็แม่นเราสิได้ดำเนินการเกี่ยวข้าวต่อไปอีก ช่วงนี้เก็บเห็ดก่อนพี่น้อง
ขอเวลาหาอยู่หากินพี่น้องเว้ย
ผมเห็ดออกพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
หาเก็บเห็ดไว้ในสางก่อน
สต็อก
สต็อกอาหารไว้เพราะว่ายามเกี่ยวข้าวสิบ่ได้ไปหาทางใด คือ
ซื้อกินก็ยาก
ซื้อก็บ่กินก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ยแพง บ่มีเงินนะพี่น้องบ้านเราที่นี่แหละ
อาศัยหาอยู่หากินแนวนี้แหละพี่น้อง
หาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่แหละคันสิซื้อกับซื้อก็บ่ไหวเพราะว่าเราผลิตเงินบ่เป็น
อือฮึข้างล่างก็จะเต็มก็ ไม่ให้ค่ะ
มันก็ลายแม่คอมสั่นๆล้วนๆพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้นแห้ง
เพิ่นย้านเพิ่นย้านเก็บบ่อันนั้น
อุ้ย
เก็บบ่แล้วย้านแจ้งก่อนตอนนี้ไก่กำลังขันโอกโอยโอนโอกอยู่พี่น้อง
มาตั้งแต่สี่โมงพอดีพี่น้องมื้อนี้
ประมาณสี่โมง เช้า เขาฮอดบ่หนึ่ง
<laughs> ปวดแห้ง
หัวแห้ง
ปะทางน่ะอ้อมทางน่ะ
นี่พี่น้อง ยอดเลยจุ่ม จุ่มบักใหญ่
ดึงแห้งบ่ได้พี่น้องต้องใส่ความปราณีตจักหน่อยเก็บเห็ดปวก
สิแต่ดินดินบ่อนนี้เป็นจากดินทรายนี่จักหน่อยเนาะสิดึงง่าย
อืม
ถ้าเจอดินโพนดินดานโอ้ยดึงบ่ขึ้นซ้ำหักมันหักขาด
ดินเหนียว
มือพอคมพอตอนค่ำเจอดินโพนพี่น้องเอาตัวใดก็หักเอาตัวใดก็หัก ไม่ใช่โอ้ย โอ้เปิดผ้ากั้งขึ้นมาพี่น้องเอ้ยผม แจ้งสว่างสีขาวขาว
ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
บ่ได้น้อยได้หลายปานใด
บาดเฮาเก็บแล้ว
แต่เครื่องกระตาอยู่บ่หรือสิเต็ม หมู่นี้บ่ธรรมดาพี่น้องใหญ่อีหลี
ป้าดอันนี้ก็ยังน้อยๆมันปิจิปะเจาะอยู่
<laughs> ขุดเห็ดในเหงาไม้พี่น้องเป็นอันนี้แหล้วพี่น้อง มือ
ขุดยากอย่างนั้นเนาะ
ได้เสียมว่าสิใหญ่โพดหรือจั่งใด
เนาะ
เสียมใหญ่
เสียมนอนซ่อนเขาโลดเนาะ
ซ้อนไปเลย เดี๋ยวไปทางหน้าก็ยังขาวขยะอยู่พี่น้อง เหงาตัวนะ
คุ้มเลยหมู่นี่ หมู่ใหญ่ที่สุดพี่น้อง เท่าที่เคยเก็บมาในช่วงนี้
จังว่าแต่เก็บมาแบบ กับหมู่ใหญ่คือกันมันหลายคนเก็บพี่น้อง
อ้าวทำงานก็ยังยังอยู่ผู้ของ
นี่มาเก็บนั่นมาเก็บเก็บต่อๆกันไป ผู้ลางคนก็เที่ยวจอบอยู่ก็บ่เห็น
เขาออกเขาออกอยู่วะ
เอาออกก็ออกก็บ่เห็นพี่น้อง เหยียบหมุนมีก็มี
โศกภัยมันมันได้พี่น้องเอ้ยเรื่องหาเห็ดนี่ก็ได้ โอ๊ย
ตาดีก็เห็น
คือฮัก
ตาไวก็บ่เห็นคันตาคันตาทั่วล่ะเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งถั่ววะ
เออตาทั่วคันตาบ่ทั่วล่ะบ่เห็น บ่เหลียวเบิ่งบ่ทั่ว
เมื่อวานนี่คือสิ อันนั้นเนาะ
ว่านนี่คือสิบ่เห็นดอก
เห็นแต่พวกดอกบาน
ว่านก็บ่ทันมีนะว่านยังน้อยเบิ่ง ว่านนี่ก็เลาะแหละนี่
มาบ่วาน
มาว่านนี่มาตอนเช้า
อืม
ไปได้อยู่ภาคน้องนี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละภาคไปนี่
เดี๋ยวก็สิพาไปจอบอีกวะ
เดี๋ยวสิไปจอบเบิ่งไปจั่งใดเพิ่นสิปะโลปะเลขึ้นมาเลยแบบเท่านั้น
ยับเข้ามา ยับเข้ามายับเข้ามา
มาทางพี่พี่น้องเอ้ยยับมาใกล้ๆดอกใหญ่น้อยๆก็เลียนไหลซ้ออยู่นี่
นี่พี่ เห็นไหมนี่
เห็น อันนี้ก็เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นชัดแจ๋วเลยนี่เห็นเบิดคู่ดอกคู่นั่น
เห็นชัดกว่ากลางเว้นอีกบ่
อืม มื้อนี้เราสิถ่ายแบบบ่ตัดเลยนะเก็บ
บ่ตัดต่อ
จนเบิดหมู่นี่พี่น้องสิได้จักนาทีขนาดแม่คอมเก็บอยู่ไวๆ
เบิ่งไปยาวๆพี่น้อง
เก็บไวๆเบิ่งสั้นก็สิบ่มันปานใดพี่น้องกำลังเก็บบ่เบิดแล้ว สิเบิ่งจนแบบบ่บ่ตัดไป
ดูกันไปยาวๆ
โอ้ ออกออกแถวเหงาก็มีต้นเพกจักหน่อยพี่น้อง บ่เป็นหยังต้นเพกก็บ่รกปานใดดอก ต้นเพกห่างๆเนาะ โอ้นกกินแวนก็ตื่นนอนเลยห้องแต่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  ต้องให้ตะเวนเออ
อ่ะเบิดแล้ว
แจ้งเงยอ่ะมันสียังแจ้งว่าแต่ได้จังดอกดอกหนึ่ง
ใช่ อ้าวตาผู้ขา
ตาโบถั่วอีกเลยพี่น้อง ทางคุณบอก
มอง ไปทางไหนก่อน
ใส่ มันก็จับหำมาเลยที่บ่เห็นหุ่ง
อื้อหือ
อ้าวเก็บ
งัดพี่น้อง หักซ้ำ
หักกระเป๋าไว้ให้เพิ่นปีหน้าเพิ่นก็เอาอันนั้นแหละ
ป้าตัวหักยาวขนาดเลยนะ
เอาเสื้อตัวเก่าแล้วไปปลูก เพราะว่าเพิ่นก็อาศัยดอกเห็ดนี่ล่ะไปแพร่เชื้อต่อ อันนี้ก็เพิ่นปลูกมาทดลองซื่อๆดอก
ป้าตัวก้านยาวขนาด
นี่ มีทางดอกจูมนะหักแล้วเนาะ
อุ้ยหักซ้ำหักแล้ว
ใส่สุกนี่กำลังตกอยู่ในมรสุมพายุโนเดลพี่น้องแม่นบ่แม่นแล้วเนาะลูกสุดท้าย
เอ๊ะ
สิแม่นโนเดลนะเพราะว่าอันพายุอิหยังก็ พายุยังยังก็นั่งในนิ่งอะนะก็ได้ มันขึ้นเกาะไหหลำเนาะมันขึ้นทางภาคเหนือภาคกลางเราสิบ่มีผลกระทบปานใด เบิ่งตัวนี้คือสิแม่นโนเดลแหละเพราะว่าสิมาภาคกลางของเรา นี่
สำปลูกไว้เลยเนาะ
ปลูกก็ปลูกคือกันพี่น้องปวกปลูก ปวกปลูก
ธรรมชาติปลูกให้
ปวกปลูกเราเป็นผู้มาเก็บ
แสดงว่าเป็นเจ้าของค่ะจังบุญเหาะยอดเกี่ยว
เพิ่นก็ปลูกไว้ให้เรานี่ล่ะเพิ่นบ่ปลูกให้ไผดอก
เห็นบ่เนี่ย
เล็งๆแม่ตะคอมแจ้งแล้วนี่ มื้อนี้พอตะคอมสิสบายขึ้นพี่น้อง
ไปแล้ว
เก่าถือเองถ่ายเองเก็บเองมื้อนี้มีผู้เก็บให้ผมเป็นผู้ถ่าย
ลูกนอนทันตื่น
ก็ลูกชายมาก็ซอกันอีกพี่น้องเอ้ย
คือเห็นบ่
เพิ่นเพิ่นบ่ให้เก็บเห็ดดอก เพิ่นก็ชวนเมื่อแล้วแหละครับผมเพิ่น เพิ่นนอน เพิ่นนอนฮักฮักเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ได้นอนตื่นสายปานใดดอก
เราคุย
พี่มันเหงาจิกหลายเลย ต่อหมากเสียมมาแล้วก็กุม มามาข้างพี่มันกรีด มันสับเด่น โอ้มันเหยียบไปแล้วบ่
ใครเหยียบ มาขอความเหยียบ เดี๋ยวก่อนเด้อ
โอ้ยมาซูนกองขาหน่อย
ขอโทษขออภัย หลายๆ
โอ้ยเกือบดอกหัก อีกมาทางนี้ทางนี้ อุ้ยสนุกเลย โอ้ยุงก็ตื่นนอนเลย เสียงวีวีมาเลย
มีคนมาส่งอาหารอยู่แล้วนะเนาะ
โอ้ยสปอร์ตกินน้ำหอมมาเสียวแหละ สิมาเลาะซีมแล้ว
โอ้ยฮัก หมู่เดียวได้นี่พี่น้องเก็บ สิเป็นชั่วโมงแล้วนี่สิบกว่านาทีแล้วจ้ะ
สิบเจ็ดแล้ว ก็เราแม่คอมเพิ่นเพิ่นเก็บอยู่ไวๆอยู่พี่น้อง
เก็บอยู่ได้หยุดหยุดได้หย่อนได้นี่
บ่ได้มีการ slow motion อีก จังว่า เบิดบ่แต่ลำไม้ในน้ำไม้นั่น
โอ้โหยังอยู่
หักแท้ๆโอ้
หักแล้ว
แตกแตก จังได้คือสิเบิด เบิ่งเลาะหาอีกพี่น้องเอ้ย บอกไปเรามาก็เห็นอีกพี่น้องหมู่เก่าหั่นแหละ
อ้อมแอม
ใกล้ๆใกล้ๆกัน คอมก็ยังเก็บอยู่เนี่ยคือสภาพก็คือมี
มีบ่เขาก็บ่เห็น
นั้นก็มีแถวนี้
อือฮึ
กำลังยังแตกอยู่ กำลังปลอปลแลขึ้นมา หยุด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 
ไม่ไม่
พี่ขน้อยขยะขยิเข้านี่ โอ้ยสับมินเนี่ย อืม ขึ้นไปใหม่เป็น
อืมเงียบไปเนี่ย โอ้ย อืม
วันนี้มาพอดอกพันผลดินปานใดพี่น้อง หน่อยแน่ โอ้ย โอ้ยซูนกล้อง <laughs> มือนี่กับกล้องตัวน้อง ซูนกันดูเถอะ หน่อยก็ได้ โอ้โอ้ยหลายหลายเข้าแล้ว นี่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  นี่นี่นะ โอ้ยเก็บในของเก็บพันเบิดสังจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไร
ตาไว้ใกล้
อ้าว
ๆสิอยู่บ่ถึง
อือหือ
โอ้เก็บเห็ดหมู่นี้บ่ธรรมดาเลยต้องฮอดสามนาทีเฉย
เก็บตลอด
เก็บตลอดแบบบ่ตัดบ่ต่อเลย
โอ้ยังยังอยู่ใน อือหือ
โอ้ย เอาใบไม้ก็วับวับวับ
โอ้ย อือหือ อือหือนี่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  ว้าว เริ่มจากนี้ก่อนเลย บ่
ยังเล่น สองดอกคุณ มือไปเลย โอ้
เด้อ
ยังทำพูนยังยังทันทันเบิร์ด
มันบ่แม่นสองดอกเด้นี่
มันเป็นปุ่มเนี่ย
ป้าตรงมันกำลังขึ้นเลยนี่ อือหือลำใหญ่อยู่เด้อ เบียนไปทางพุ่นเจ้าบัดนี้
เปลี่ยนมุมเนาะ ส่วนว่าวิธีเก็บเห็ดนี่ เก็บเห็ดนี่อย่าอย่ากองไว้บ่อนมันออกได้พี่น้อง คันคันกองไว้บ่อนมันออกนี่เพิ่นสิบ่ออกอีก
บ่แล้ว
จักเพิ่นเป็นหยังพี่น้องเพิ่นสิหนีไปเลย ย้ายหนีจากบ่อนนี้ไปบ่อนใหม่
ใช่บ่
นี่ก็แจ้งหูแจ้งตาแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดหมู่เก่าแล้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเห็ดหยังกระดอกกระเดี่ย นี่
โพดโพหมกม่วงแตง หมักผักหมักโตนพี่น้อง
แต่คอมเพิ่นเล็งหาแต่มาพับตรงแล้วก็ตาเพิ่นก็เต็งเห็ดจนหมุนแล้วนะ
เอ้า มีเฮ็ดเชยติแน่นี่
โอ้เห็ดมันก้นกับตาพี่น้องเอ้ยแม่ตะคอมก็ได้
อือหือ
เห็ดในนี่คุ้มค่าเลยพี่น้อง หมู่เดียว จบ ปิดถ่ายคลิปก็สิมาอยู่หม่องนี้แหละพี่น้องเอ้ย เก็บมาเก็บมาก็สิมาอยู่แต่นี่แหละ โอ้ย
เบิ่งทั่วทั่วทั้งพี่พี่น้อง
ใช้เวลามากเฮิงอะไรพี่น้องเก็บเห็ดหมู่นี่แต่มันมืดพี่น้องเอ้ยจนแจ้งจังป่าง
อ้าวเย่คมแห้งมันสิฮัก
โอ้อายลงมือลงมือ เฮ็ดหยังหลายกระดอกกระเดี่ยเพียงหมู่หนึ่ง มันไปสิหาก็ไปหาบ่อนเห็ดปวกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยหาบ่อนเห็ดปวกน้อยบ่เห็นดอก
เอาออกเลย ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ มีเฮ็ดในกระตาแล้วบ่ได้ฮ้อนหนไปไสมื้อนี้ บ่อยากเห็นปานใดตั้งพี่
มาถ่ายยามแจ้งอะภาพบ่อยากแจ๋วปานใดพี่น้องเอ้ย ตอนกลางคืนบ่เห็นคักปานหยังดอกเห็นก็เห็นแต่ตีนขาวขยะอยู่
ตอนนี้มัน แท้ๆไปรอบหนึ่งไปหาหอบถีบเลยพี่น้องนี่ วนมาหมองเก่า
ลงมาเก็บบอนเก่าว่าติ มันบางตองอะไรนี่
บางตอ
โอ้ตกโอ้ยเหยียบแล้วพี่น้องพี่
ฮะ เอาแล้วเอาไหม
โอ้ยเห็นเห็ด เหยียบเป็ดพี่น้องเห็ดก็ได้
ฮะตีน
ปีนยาวๆดินทรายเนาะ ดินทรายไข่แบบดินดง
ใช่ใช่เหยียบไม่เป็น
อืมบ่อนนี้บ่อนพอเราความเหยียบยังบ่เห็น
โอ้ย
ตอนนี้ก็มาด้วยกันเนาะซ่านพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเฮาก็ได้หลายซำนี้พี่น้องเก็บแต่อิหยังก็
สี่โมง
แต่สี่โมงฮอดตะเวนออกแจ้งจางป่างพี่น้องเอ้ย คลิปเฮาก็มาฮอดนี้ก็สมมาพาควรลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าพออยู่ดีอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบายดี